สวัสดีครับ ก็มาตอบคำถามนะครับว่า ตัวกันฝุ่นนะครับ ตัวกันฝุ่นกล้องเวลาใช้ทำงานกล้องนะครับ เกี่ยวกับกล้องอะไรพวกนี้นะครับว่า ของ YCS นะครับที่ทางเรานะครับจะจำหน่ายอยู่นั้นนะครับ แบบนี้นะครับ สองอันนี้สามารถควบทำงานได้จนถึงตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่กล้องนะครับ อย่างกล้องเนี่ยพวกนี้นะครับเป็น14นะครับ14 Pro Max อย่างเนี้ย มันเป็นแม่เหล็กนะครับ มันดูดกันนะฮะมันดูดกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาท่านกันฝุ่นท่านก็ประกบอย่างนี้แล้วก็ทำงานนะครับ มันจะทำให้ ฝุ่นนั้นไม่ไปโดนในส่วนของ ตัวกล้องแล้วก็มือเราไม่ไปจับนะครับ มือเราไปจับนะครับแบบนี้ลักษณะนี้นะฮะ แบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะฮะดูดแบบนี้นะครับ ประกบแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ได้หลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ได้เกือบเอาง่าย ๆ ว่าทุกรุ่นแล้วกันนะครับ ผมว่าใช้ทุกรุ่นนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ13 Pro Max ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ14นะครับ14ก็ จะ เอียงเอียงเอานิดนึงนะฮะเอียงเอานิดนึงนะครับ เนื่องจากแม่เหล็กมันเอียงข้างแบบนี้นะฮะก็จะใส่แบบนี้ไปนะครับ ถ้าเป็นก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเอาตัวเล็กมาใส่นะครับ ครอบแบบนี้ นะครับครอบไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำงานนะครับ ท่านก็จะทำงานสบายใจนะครับ ไม่ทำให้ ในส่วนของ มือเราไปโดนนะครับ เลนส์กล้องแล้วทำให้มัวนะครับแบบนี้ก็จะเป็นพวก XS Max อะไรพวกนี้นะฮะ ดูนะครับ พวกนี้นี่ครับกล้อง XS Max นะฮะนี่ใส่ก็จะดูแบบนี้นะครับ ปิดแล้วก็ทำงานได้สบายนะครับยกออกมาปุ๊บเอานี้ไปติดปั๊บนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ไปโดนกล้องนะครับ ฝุ่นไม่โดนด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของ 12 Pro Max กันบ้างนะครับ 12 อันนี้คือ 12 Pro Max นะฮะ นี่ฮะ 12 Pro Max เนี่ย 12 Pro Max นะครับ ท่านก็ใส่ตัวใหญ่ไปนะครับ มันก็จะอยู่ในโหมดของตัวใหญ่นะครับ นี่แบบนี้ นะครับโอเคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็ มีนะครับ มีจัดจำหน่ายนะครับ อันเพียงละ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ กล้องนะครับนะครับพวกกล้องพวกนี้นะฮะเนี่ย iPhone 11เนี่ยก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นหลักนะครับ iPhone 11 ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะฮะนี่แบบนี้ 11 12 นะครับ ใช้ตัวเล็กนะครับ แบบนี้เลยนะฮะยึดอยู่ล็อกแล้วก็ทำงานได้นะครับ ทำงานได้ง่าย ๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับ ตัวเลนส์ครอบกล้องนะครับของ YCS นะครับ ท่านสั่งแอดมินนะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้นะครับของ YCS นะครับ ที่ทำการจัดสั่งมานะฮะ13 Pro Max นะครับเนี่ยอันนี้ก็ 13 Pro Max นะฮะ13 Pro Max ก็ ครอบเลยนะครับ ยกมาแล้วครอบเลย ป้องกันกล้องไม่ให้โดนมือลูกค้านะครับ เวลาส่องจากด้านในแบบนี้นะฮะ จะเห็นเป็นรอยนิ้วมือนะครับ แบบนี้สบายใจได้เลยว่ายังไงก็ไม่โดนลายนิ้วมือนะครับ โอเคนะครับฝากไว้สำหรับ ตัวครอบเลนส์กล้องนะฮะ สวัสดีครับ